ดีค่ะ ราวตรงนี้คันกะต้องมีพนักงานสองคนขึ้นไปนะคะ
เขาช่องนี้เขาช่องนี้เขาเกาะตรงนี้
เออ ต้องมีสองคนขึ้นไปแล้วก็ยกขึ้นไป ใส่ข้างๆรถ เพื่อความ
แขนเจ้า เจ้าตีโบนั้นเจ้าต้องพักไหม จับไม้ จับไม้ เอาค้างไว้ ค้างไว้แล้วเจ้ามือเจ้านี่สิหมดแฮง เออ เอามาอีก อึบขึ้น ไหวบ่ เออ คุณน่ะ มันบ่แม่นล็อกนี้ มันสิไปขึ้นข้างบนอีก
เดี๋ยวฟังก่อน ล็อกบนนี่เนาะ เดี๋ยว
ลำบากหน่อยอยู่นะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ได้แล้ว ต้องร่างใหญ่เติบหนึ่งพู้นแล้ว จั่งค่อยเฮ็ดได้อะ ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ต้องมีพันด้วยช่วยกันสองคนขึ้นไป วันนี้ก็มีสลิงวาง วางกลางรถ
เอาอันยาวๆวางพื้นมันก็มันเวลายกมันจะบ่ล่น
เอาวางพื้นก่อน ยาวๆวางพื้นซะก่อน
มันจะบ่รู้อ้วก
นี่ละ โอ้ เอาเชือกมัดไว้หั่นอีกด้วยนั่นแม่ โอ้ เตรียมเชือกมัดข้างบนอีก เพื่อจะบ่ให้ควันมันหลุด เพื่อไม่ให้มันหลุดนะคะ นี่แหละ อาชีพของพวกเรา ของประเทศไทย อาชีพประเทศไทย โอ้ ไปแล้ว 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 โอ้ รถไปแล้ว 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 มันก็เป็นมันๆสิละจ้ะ มันเป็นมันๆสิละ นี่ ประเทศไทยเขาเฮ็ดจังซี่ แบบว่า ของชาวบ้านนะจ้า บ่แม่นของนั่นเด้นี่ บ่แม่นของโรงงาน ถ้าโรงงานเขา เขาจะเอารถใหญ่ๆมาตัดฟึบเดียวกันแล้ว เพิ่นเฮ็ดสวยงาม ชาวบ้าน มุมหนึ่งของชาวบ้านธาตุค่ะ เทียบรถแล้ว เทียบรถแล้ว เอ้า ต้องมาลงล็อกนี่ ต้องมาลงล็อกนี้ หรือเขาจะถอยหลังก็ไม่รู้ เราไม่รู้นะคะเนี่ย เราอ่านใจไม่ออกนะคะเนี่ย เราอ่านใจรถ เราอ่านใจคนขับไม่ออกนะคะเนี่ย มาแล้ว มาแล้ว ถอยหลัง โอ้ แม่นแท้ปะ แม่นแท้ปะ ถอยหลังแท้ปะ ถอยหลังนะคะเนี่ย รถถอยหลังนะคะ รถถอยหลังนะคะเนี่ย รถถอยหลังค่ะ รถถอยหลัง มาแล้ว มาแล้ว น่ะ สตาร์ทเครื่องละ สตาร์ทเครื่องแล้ว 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 โอ้ คนขึ้นแล้วด้วยนั่นไหม มาดู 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 มา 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 มาดู โอ้ เพิ่นเอาอยู่นี่ บ่ฮู้นำเพิ่นเว้ย เออ อึบ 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 โอ้ คนขับกะโต คนรับกะโตใหญ่ คนขับกะโตใหญ่ โอ้ มาแล้ว โอ้ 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 ไปยังไง มายังไงคะ คุณแม่หลีกบ่ทันนะ <laughs> คุณแม่หลีกบ่ทันเว้ย มาแล้ว เกี่ยวของขึ้นไปเลยวะ <sighs> เกี่ยวขึ้นไปเลย มาเบิ่งใกล้ๆ งานแบบนี้มีแต่ผู้ชายเฮ็ด ผู้หญิงก็ไปตัด ผู้หญิงเขาไปตัดอ้อย ผู้ชายก็ขึ้นอ้อย